สวัสดีครับ วันนี้ผมมา อัปเดตนะครับ เสื้อแจ็คเก็ตที่ใช้แข่งขันในรายการ Indigo International นะครับ ตัวนี้เป็น Iron Heart น้ำหนักผ้า สิบหก ออนซ์นะครับ รุ่น Iron Heart ไอ เอช ห้าศูนย์เจ็ด เอส แอล บี นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้แช่ยังไม่ซัก ตัวนี้อีกใส่อีกประมาณ ห้าวันก็จะครบ เจ็ด เดือนแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นผมให้ดูแจ็คเก็ตที่ผมแข่ง ทั้ง ที่ ที่ผมแข่งที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้เป็น Mister Freedom นะครับ ตัวที่เริ่มแข่งครั้งแรกเลยที่เริ่มแข่งแจ็คเก็ตนะครับ ตัวนี้น้ำหนักผ้า สิบสาม ออนซ์นะครับ ริมสีชมพู แข่งไป สวมใส่เป็นหนึ่งปีนะครับ ซักไปประมาณสองครั้งนะครับ แช่ประมาณสามครั้ง ตัวนี้ได้รางวัลที่สองนะครับ ได้รางวัลที่สองนี้ ที่ใช้แข่งขันได้รางวัลที่สอง ตอนนั้น กลุ่มเฟสกลุ่มกลุ่มยีนนะครับก็จัดขึ้นแล้วก็ จัดร่วมกับร้านพอนโต้นะครับ ไปตัดสินกันที่ร้านพอนโต้ เดี๋ยวดูด้านหลังครับ ตัวนี้คนที่ไหนคนที่ชอบเฟดก็ว่ามันดูดีนะครับ คนไหนที่ไม่ชอบยีนเฟดก็ จะรู้สึกว่ามันดูซกมกดู สกปรกนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะครับ มันสกปรกจริงนะครับ ไม่เถียงเลยนะ แต่สำหรับผมว่ามัน มันสวยอะครับนะ สำหรับคนที่ไม่ชอบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวที่สองนี่เป็น แบรนด์ชูชัยอินดิโก้นะครับ ที่ใช้แข่งขันเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ตัวนี้ได้รางวัลที่หนึ่งมานะครับ ในรายการเดียวกันกับที่แข่ง Iron Heart นี่แหละครับ ตัวนี้น้ำหนักผ้า สิบสาม ออนซ์เหมือนกันครับ เหมือนกับ Mister Freedom ตัวเมื่อกี้นี้นะครับ ริมสีแดงนะ กระดุมนี่เป็นกระดุมกลึงนะครับ หมดย้ำก็ อุปกรณ์ส่วนอื่นยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ยังใช้งานได้ตามปกติ ตัวนี้จะไม่ค่อยเอ่อดู จะไม่ค่อยดูสกปรกเท่าตัวแรกนะครับ ตัวแรกจะ ออกเหลืองเลยนะครับ แต่มันไม่มีกลิ่นนะครับ มันไม่มีกลิ่น มันแค่เหลืองเฉยๆครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใส่แล้วครับ ก็จะกะจะเก็บไว้แล้วเพราะว่ามันใส่แล้วกลัวมันจะขาดนะ ผ้ามันเริ่มเปื่อยเป็นบางจุดนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังของ ชูชัยอินดิโก้นะครับ ชูชัยอินดิโก้นี่เป็นแบรนด์ไทยนะครับ เผื่อใครไม่รู้ ตัวนี้ ซักไปสองครั้งเหมือนกันนะครับ แช่ไป เนื่องจากมันนานนะผมจำ ระยะเวลาแน่นอนไม่ได้น่าจะสาม สามครั้งนะครับ ซักเครื่องไปหนึ่งครั้ง มาดูอีกตัวตัวที่แข่งใน ปีนี้ปีล่าสุดนี้นะครับ ยังไม่ได้แช่ยังไม่ได้ซักนะครับ ตัวนี้ไปอีกห้าวันก็จะครบ ก็จะครบเจ็ดเดือนแล้วนะครับ เฟสก็มาแล้วนะฮะ ตัวนี้น้ำหนักผ้าสิบหกออนซ์นะครับ เป็นของ Iron Heart เป็นผ้าสลับบี้เป็นผ้าตัวใหม่ของเขานะครับ Iron Heart ผมเห็นเอ่อมีผ้าอีกตัวหนึ่งนะตัวเป็นตัวใหม่ น่าสนใจนะครับ เป็นผ้า เป็นผ้าเหมือนหนังไก่นะครับ ผ้า ผ้าแบบแรงเลอร์ครับ เห็นมาขายที่ปอนโต้อยู่นะ ผ้าผ้าทอแบบนั้นจะ ค่อนข้างทอแน่นนะครับ ทอเพื่อป้องกันการหด ด้านหลังครับ ไม่รู้ว่าจะ เข้ารอบกับเขาหรือเปล่านะครับ ปีนี้มีคนใส่แจ็คเก็ตสวยๆหลายคนเลย แต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับ รางวัลมันไม่ได้ เยอะอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเราอยากจะพิสูจน์ตัวเองนะครับ แค่นั้นเอง รางวัลมันไม่ได้น่าสนใจถึงขนาด หมายถึงว่าเงินมันไม่ได้เยอะนะ เป็นแสนเป็นอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับ แต่ว่าเราอยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าเราทำได้แค่นั้นเองนะ เราใส่ที่เมืองไทยนะครับ มันร้อนนะครับ เราทำได้เนี่ยมันก็ ถือว่าเรา เอาชนะตัวเองได้แล้วนะครับ ปีนี้ผมใส่สองตัวด้วยนะ ปีนี้ใส่ อ่า iron heart ตัวนี้แล้วก็ เสื้อเชิ้ต fade overall นะครับ fade พร้อมกันสองตัวเลยนะ ท้าทายดีนะครับ เราแค่อยากทำเฉยๆนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะชนะหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ